พาเก็บบักนาว พอไปซ้ำนี่ อ่ะเอาอีกลูก เสียงแอร์เห็นปะ ว่ามันแอร์เป็นอันเครื่องทำความอุ่นเห็นไหมเครื่องทำความอุ่นเปิดไว้เมื่อมือเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย อากาศมันหนาวไง เอาอีกสักสองลูกก่อนเนาะ พุ่นน่ะยังบ่ทันได้หมดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะอยู่ซ่อนอยู่ทางในพุ่นก็มีพุ่นน่ะ เก็บก็หมดก็บ่เป็นโอ้บักนาวยายชมพู่อะเลือดสะแมนแตนเลยไปๆบัดนี้ไปเฮ็ดบักนาวเชื่อม ล้างบักนาวแล้วเทเกลือลงเลย เทเกลือลงหลายๆ พอแล้วเนาะอันนี้มาคั่นบักนาวว่ามันคั่นเด้อิหยังก็เพิ่นเอิ้นอิหยังก็ล่ะอันนี้แหมนี่แหมเนี่ย รูปแบบมันใช่ อันเพิ่นบอกว่า อิหยังก็ล่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาบักนาวมาอัน เอาบักนาวมาถูเกียร์หรือว่าเอาเกียร์มาถูบักนาวเปียกบักนาวนะบ่ให้เปียกมันขมคันเฮาสิมาอันคันเฮาสิมาดองน้ำผึ้งนะ แต่ว่าเปียกบักนาวออสเตรเลียนะเปียกบักนาวต่างประเทศมันบ่นี่เด้มันบ่ขมเด้ก็เฮ็ดไปจังซั่นน่ะเห็นบ่ เฮ็ดไปจังซั่นน่ะ เฮ็ดคือแบบว่าเป็นพิธีของเพิ่นนะที่จริงมันบ่ขมเลยจ้ะ เฮ็ดไปจังซี่จนแล้ว บ่ต้องใส่ถุงมือนำเลยนี่ บ่ คันบ่ใส่ถุงมือนี่แสบแสบมือเด้ผู้ใดเป็นแผลอยู่มือแต่ยามผู้บ่เป็นแผลอยู่มือมือน่ะมือมันด้านแล้วไงมือมันเฮ็ดงานมันด้านแล้วเห็นบ่พุ่นน่ะ บ่เบิ่งมือก็ฮู้ บ่เอาถูมือนำมือจะได้สวยๆ ถูมือนำเนาะ <laughs> ถูมือ <laughs> ถูมือนำมือจะได้สวยๆมา สวยยัง <laughs> สวยๆไงมาขนาดถูเปียกบักนาวยังออกเป็นอย่างถูมือที่มันแบบว่ามันเหี่ยวมันย่นน่ะ <laughs> เป็นถั่วทิพย์ถั่วแดนนะชมพู่ <laughs> สิละชูกินสิกล้ากินบ่เอากินขี้มือยายชมพู่นี่ มันเลือดเด้ บอกให้ให้มันถูแล้วนะเขาสิไปล้างออกก็ได้เขาบ่ไปล้างก็ได้เด้อสิบอกให้แต่ว่าเขาก็ต้องล้างแล้วแต่เธอหรอ ถู ถูเอาแบบว่าอัน ที่เป็นเปียกมันน่ะเปียกมันขมๆแหมมันสิได้ออกไปเพิ่นว่าจังซั่นเห็นบ่มันก็สิออกไปสิ มันสิออกบ่ล่ะเพราะว่าที่จริงมันบ่ขมเลยเปียกบักนาวออสเตรเลียเนี่ย หอมมาถูจังซี่นะเปียกมันออกหอมหอม ถูใส่หลังมือเขาเนี่ย ก็ถูใส่ฝ่ามือเขาเนี่ย เห็นบ่ บ่แสบมือดอกเพราะว่ามือบ่เป็นแผลไงมือเหี่ยวซื่อๆมือเหี่ยวซื่อๆบ่เป็นแผล เพราะบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้มันเป็นแผลไงบ่อยู่บ้านซื่อๆเป็นคุณหญิงคุณนายพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่บ้านซื่อๆเป็นคุณหญิงคุณนายคุณนายมือเหี่ยว เออคุณนายมือเหี่ยวซั่นนี่บ่เหี่ยวได้จังได๋สมัยเป็นเด็กน้อยสมัยเป็นสาวเฮ็ดแต่งาน ดำนา ดำนาไปเสียหญ้าปอเสียหญ้ามันโอ้ยพี่น้องเอ้ย มันบ่เหี่ยวมันหูไปติละ <laughs> ว่าเออนี่ขนาดเป็นคุณนายอยู่เนี่ยซักผ้ายังซักมือได้นี่เพราะว่าเพิ่นเอามือมาให้เฮาใส่แล้วไง เพิ่นเอามือมาให้เฮาใส่แล้วเฮาก็ต้องซักผ้าใส่มือให้เป็นประโยชน์ไหมใช้มือให้เป็นประโยชน์ไหม <laughs> จึงมีค่าบ่ มีค่ากันมา มือนี่มีค่ากว่าเงินก็ทองนะสิบอกให้มีมือไว้ใส่นี่ คันบ่มีมือไว้ใส่นี่โอ้ มันลำบากลำบนมีมือใส่เลยนี่เห็นไหมถึงมือฉันจะไม่สวยมือฉันจะเหี่ยวจะย่น แต่จิตใจฉันเต่งตึงนะเธอเต่งตึงเหมือนมะนาวนี่เห็นไหมมะนาวมะนาวในสวนปลอดสารพิษ ที่จริงไม่ต้องเอามาอัน นี่ก็ได้ไม่ต้องเอามาอันใส่เกลือก็ได้เพราะว่าจังไหนฮู้บ่เพราะว่ามันบ่ขมเพิ่นบอกว่าให้คันยะเพราะว่าเขาสิดองบักนาวดองถึงเปียกใส่อันนั้นแหมเพิ่นเอิ้นเฮ็ดดองไว้กินนั่น ใส่น้ำผึ้งแหมดองใส่น้ำผึ้งไว้กินเวลาเขากินอัน ชาเวลาเขากินพวกชาพวกเนี่ยนะน้ำชาน้ำหยังเนี่ยเขาก็มาใส่เจ็บกกเจ็บคอจังเขาก็มากินจังซี่นะมันเปียกมันสิได้บ่ขมเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่านี่บ่ขมเด้ถึงบ่เฮ็ดก็บ่ขมแต่ว่าเขาก็เฮ็ดตามภาษาที่สูตรเพิ่นน่ะ จำสูตรเพิ่นมาก็เลยมาเฮ็ดนี่ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่เห็นบ่พุ่นน่ะ ถูหลังมือพร้อม จะถูแต่บักนาวถูหลังมือ เห็นบ่ มันนี่เลียกินมันเอาปลาขามมาจิ้ม มีบักขามบ่ หรือมีบักเฟียงว่าบักเฟียงยังมีอยู่ตรงเฟียง บักเฟียงมีบ่ฮึ ว่ามันมีอยู่บ่ในตู้เย็น บักเฟียงมาจิ้มเบ้าเลยสมันแต่เลย จิ้มบักเฟียง มันมีอยู่บ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งสิปาดบักนาวเลยแบบนี้ปาดบักนาวเป็นแวนๆปาดขึ้นหลัง ปาดบักนาว <laughs> บ่ได้ปาดนาวกินเด้ ปาดบักนาวไปเชื่อม เชื่อม เชื่อม เชื่อมใส่อย่างก่อนน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเอาไปกินกับอันนั้น เป็นว่าให้ปาดบางๆว่าซั่น ปาดบางๆบ่ โอเคได้เลย นี่ปาดขวดออกเนาะ นี่โอ้โหนะ บักนาว บักนาวแบบบ้านเฮาน่ะแต่ว่าบักนาวต่างประเทศมันสิเปียกหนา เปียกหนาซะมันเพราะว่ามันอันนี้อยู่ มันแบบว่าจังไดล่ะ มันมีน้ำมีหยังอย่างดีเลย เปียกบ่ขมนี่สิบอกให้ส้มขนาดส้มขนาดนี่สิบอกให้แต่เปียกบ่ขมเด้ บักนาวอ่ะ เป็นหอยเลือด นี่บ่ มองเห็นบ่ เดี๋ยวอันนี้ไว้ใส่ละ เอาบักนาวออกกัน เลิศ อันนี้เป็นกาสมัยเก่าดอกยายชมพู่เห็นไว้ สมัยเก่าบ่ได้แกะกามันออก อันนี้ยายชมพู่ก็สิเอานี่ลงบ่ นาวลงเลย นาวลงเลย นี่ เบอร์เลยจะแม่นแต่เลย เป็นแว่นบ่ได้โอ้ยสวยหมาเห่า ขนาดหมายังเห่านะคะ มันน้อยอยู่สวน คนสวยคนสวยปลูกอะไรก็ได้กิน สวยมาเห่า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 เบอร์เลยจะแม่นแต่เลย นี่ เป็นแว่นแว่น เอามาเชื่อมนะคะ ตัดไว้ในแว่นเอามาเชื่อม ปากกับบิดกับเบี้ยวไว้ก่อนเอา ปากเน่ามันจะมีพันยาวใหญ่ๆพันใหญ่คำสิก็มี อันนี้เป็นพันหน่อยเป็นบอกนาวพันหน่อยพันเตี้ย บอกนาวพันหน่อยพันเตี้ย อันนี้สิมีเม็ดในจักหน่อยถ้าเป็นอันหน่วยใหญ่ๆเนี่ย ที่หน่วยใหญ่ๆทอคือจังอัน คือจังบักสมโอนะหน่วยใหญ่จังสั่นบ่มีในเลยอันนี้บัดนี้มีในอยู่จักหน่อยหนึ่ง มีในอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ นี่จะบีบใส่นี่ เป็นไหนเนี่ยก็ล่ะบีบมันใส่เลยนี่บ่ ที่พ่อบ่น้อเนาะ คือซื้อมาให้อัน น้อยๆแท้คือซื้อมาให้ขวดน้อยแท้ น้ำผึ้งนี่ พ่อใหญ่ซื้อมาแต่นี่บอกพ่อใหญ่ซื้อมาเพราะอันเก่าก็มี อันเก่าก็มีแต่บัดนี้อันย่านมันใส่บ่ได้เพราะว่า มันแข็งโตไง มันแข็งโตคือพ่อใหญ่น่ะ ย่านมันใส่บ่ได้แต่ยังพ่อใหญ่แข็งโตนี่ใส่ได้เลยบอกเลยใส่ได้ใส่ดี ใช้ได้ใช้ดีแต่ว่าอันนี้มันแข็งโตเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันแข็งสิบ่เปิดแล้วมันแข็งเนี่ย สิเอาทิ่มก็เสียดายเพราะว่ามันยังใหม่อยู่เลยนี่ ซื้อใหม่ๆเห็นบ่ คันเขาเปิดไส้แล้วนี่มันโดนอากาศมันหนาหนาวเนี่ยมันความหนาวมันนี่ไงมันเลยแข็งโตแบบทีนี้ถ้าเป็นของผัวแข็งโตมันใส่ได้อยู่แต่ว่าอันนี้แข็งโตแล้วมันบีบบ่ออกอันนี้เป็นน้ำผึ้งที่แบบบีก้อนน้ำผึ้งเนี่ยจักหน่อย บ่แต่ว่าสิใส่นี่ก่อนคันว่าพ่อก็ค่อยสิเอานี่ลงมาจ้ะเนาะ นี่เอามาใส่จังซี่ มาเบิ่งวิธีว่าเด้อ มีวิธีอยู่ ดองเวลาแบบว่า เขากินกับอัน อย่างก็เวลาเขาแบบว่าเจ็บคอหรือเป็นไอเป็นอย่างซี่นะ หรือว่าแบบว่าเขาบ่อยากเขาบ่เจ็บคอบ่เป็นไอเป็นอย่างเขาอยากกินแบบว่าให้ชุ่มชื่นแบบ สมุนไพร เขาแบบเอามากินได้เลยเขาดองไว้นี่ แต่ว่าน้ำผึ้งก่อนสิพ่อบ่เนาะเนาะ น้ำผึ้งก่อนนี่ เห็นบ่เป็นแว่นเป็นแว่น เป็นแว่นเป็นแว่นนะคะเธอ มะนาวก็ไม่ต้องซื้อนะเธอ ซื้อแต่ช่วงที่มันแบบว่า ช่วงไม่มีมะนาว ช่วงนี้มีมะนาวก็ไม่ต้องซื้อ โบ้ยอันนี้มันปาดหลายโพดเอานี่ออกก่อน นี่เปลือกมันหลายโพด บ่ โอ้โหแม่จ๋าบาดมือซะเนาะเนาะ นี่ นี่เห็นบ่มันเลิศ มันเลิศค่ะ จะดองมะนาว มะนาวก็ไม่ต้องได้ซื้อไหม กดลงไปเลยดีไหม กดลงไป บีบลงไปให้มันท่วม ไม่ต้องแบบว่าเปิดฝาออกมันก็น่าเนาะบีบไปสิบ่ ได้เรียงเลยเนี่ย เปิดฝาโอ้ย บ่โง่สิตัวนี้ซัวพร้อม มันเพิ่งเดือนอะไรนี่เดือน 5ป่ะเนี่ยมีเอาใส่ไปเลยอะไรปะ ใส่ไปเลยบ่เลยจะมันแต่ไหม มันสิถ่วมบ่เนาะเนาะ ถ้ามันบ่พอก็เอาอันที่บ่งามนั่นน่ะใส่เอา กินได้คือเก่าน่ะ แม่นว่าพวกเจ้าว่าบ่ นี่ปาดอีก กินได้หมดล่ะมันก็จะค่อยๆลงซึมลงเห็นบ่ บ่เลยจะมันแต่ไหม เลิศบ่ จะทำน้ำมะนาวกินบ่เลิศจะมันแต่ไหม พี่น้องเอ้ย คนน่ะ สังเกตที่ปาก บอกเลยจะแม่นจังเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่แม่นอันนี้มันหนาไปเห็นบ่หนา หนาก็อยากจะพูดเลยหนาด้านหนาหนาหนาโบ้เลยจะมันจังเลยบีบใส่เลยมันอันนี้แล้วเห็นบ่นี่ มันย่อยลงแล้วมันอันนี้ยังก็เลยไปเอิ้น ขวดน้อยพอเด้อพอเฒ่าซื้อมาให้เมียก็ได้ ขวดน้อยโพด จังไหนดีเอาวางจังซี่เลยเนาะ วางสีก่อนเนี่ยวางสีก่อนเนี่ย นี่วางสีก่อนเนาะมันก็สิค่อยๆแบบว่า ค่อยๆลงเลื่อนลงบัดนี้ยายพูดสิเอาอัน นี่เห็นปะ โอ้เปิดไม่ได้ตอนนี้ โอ้คันเปิดอันนี้บ่ได้นะนี่เอาซ่อนตีเลยนี่ปะ จำไว้เด้อถ้าพวกเจ้าเปิดฝายังไม่ได้ก็ซ้ำเอาซ่อนนี่ซ่อนตี มือข่อยมือความโอ้ยนี่เอาซ่อนตีเล่นบ่ มา โอ้ยมือข่อยมื่น มือข่อยมื่น มันคือตีบ่ได้เดี๋ยวข่อยตีโซ่ก่อนตีหลังไมค์ก่อน โอเค โอเคแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ยมันเป็นน้ำผึ้งแบบนี้น้ำผึ้งอันนี้มันเมี่ยน เดี๋ยวไปเอาส้อมมาแป๊บนึง